4 ไร่2 งานมีปลูกอะไรบ้างมีปลูก
แต่ก่อนปลูกข้าวบางทุกวันมัน ปีนี้แรงเลยข้าวไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูก
ก็เลยปลูกหญ้าเลี้ยงวัว
โอ้ ข้าวก็ซื้อเขากิน
ครับ
โอ้ก็เลี้ยงวัวไปเนาะวัวนี้ราคาเป็นไงบ้างตา
วัวทุกวันราคาไม่ค่อยดี
เออ ก็ทำไปอย่างนั้น
ก็ไม่มีอาชีพไปก็ เสร็จจากทำนาก็เลี้ยงวัวไปอย่างนั้นแหละ
ครับแล้วเลี้ยงหมูป่าด้วย
ก็ดี หมูป่าก็เลี้ยง
ครับเลี้ยงกี่ตัว
หมูป่าประมาณ20 ตัวมั่ง
ครับเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยเหรอ
เลี้ยงปล่อยธรรมชาติไม่ต้องไปให้อาหารมื้อเดียวก็ได้
ครับ
น้ำให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างมัน
<laughs> แบบบุฟเฟ่หากินแบบทุ่งนาเลย
ครับ ครับคลอดลูกคลอดอะไรมันคลอดเองอะไรเองหมด
โอ้ โอ
ทับอะไรเองหม้ดไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านโคกวัดนะครับตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับมาดูคุณตาวัยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ63แล้วครับ
63 ปีนะครับใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่กับแบบธรรมชาติเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับตาครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผม ชื่อไพโรจน์จันทร์ศิดา
ครับ
อยู่บ้านคุกวัดตำบลรีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับผม ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่ก็เลี้ยงหมูป่าบ้าง
ครับ
เลี้ยงวัวบ้าง นิดๆหน่อยๆหาปูหาปลากินสระก็มี
หาปูหาปลา ครับ คิดยังไงถึงได้มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ครับตาครับ
อยู่อย่างนี้มันสบายลมพัดสบาย
ครับบรรยากาศดี
บรรยากาศดีอยู่
ครับ
ไม่หนวกหูพวกรถพวกรา
ครับผมอยู่แบบพอเพียงไปเลย
ก็เพียง
มาอยู่นานหรือยังครับ
อยู่นานแล้ว มัน20 ปีแล้ว
20 ปีแล้ว
ครับ
โอ้ตอนนี้อายุ63ปี
อายุ3 ปี
ก็ตั้งแต่อายุ40แล้วเนาะ
ครับ
โอ้อายุ40ก็พอๆกับผมกำลังวัยรุ่นที่กำลังอยากจะเที่ยวเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้แล้ว ใช้ชีวิตตรงเนี้ยมันมีความสุขยังไงครับ
มีความสุข อยากกินอะไรก็ได้กินปลูกอะไรก็ได้กิน
ครับ
มัน แบบพอเพียงนะอะไรก็กินได้
อืม ครับ
พวก สัตว์พวกอะไรก็หากินง่าย
อืม
อาหารการกิน
พวกปลาพวกนี้ก็หาได้ง่ายเนาะ
ครับ ครับ
โอ้อันนี้เห็นว่าปลูกยางนานี่ปลูกมานานหรือยังครับในยางนานี่
ประมาณ20 ปีถึงมั่ง
ตั้งแต่มาอยู่
ตั้งแต่มาอยู่
โอ
ก็เริ่มปลูก
้ ปลูกนี่มีเห็ดกินไหม
เห็ดแต่ฝนมาเห็ดแถวนี้ เยอะ
ครับ
เห็ด
อืม
ไม่ต้องไปหาที่ป่าที่ไหนหรอก
ครับมีตรงนี้ก็มีหมดเลย
ครับมี
ครับ มีเห็ดทุกอย่างเลยใช่ไหม
เห็ดทุกอย่างพอได้กิน
โอ้ ครับพอได้กิน
ครับ
เมื่อก่อนคิดยังไงถึงมาปลูกยางนาครับ
มีต้นไม้ไม่รู้จะปลูกอะไรปลูกพวกมะม่วงปลูกเยอะแล้วก็ปลูกพวกนี้แหละ
<laughs> อืม
ปลูกเพื่อว่าได้ทำบ้านทำอะไรอยู่นะ
ครับอ๋อก็เลยเลือกมาปลูกยางนา
ทุกวัน ครับ
โอ้ ถ้าอยู่ในบริเวณตรงเนี้ยห่างจากหมู่บ้านกี่กิโลครับนี่
ประมาณ2 กิโลมั้ง
2 ถึง 3 กิโลเนาะ
2-3 กิโลนี่แหละ
อืมครับ
แต่สมัยก่อนถนนยังมาไม่ถึง
ครับ
มันลุกรังอยู่
โอ้
ก็เลย มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นี่
ครับ
ปลูกกระท่อมปลูกอะไร
อยู่
ขุดสระครับ
โอ้
อยู่อย่างสบายพอเพียง
ครับ อยู่แบบง่ายๆเนาะ
ครับ
แล้วปลูกอะไรบ้างอยู่นี่ครับตาครับ
ปลูกอะไรก็ได้กินแหละฟักแฟงพวก
อ่า
เครื่องครัวเครื่องอะไรก็ง่าย
ครับ ไม่ต้องซื้อเลย
ไม่ต้องซื้อครับ
แล้วผงชูรสน้ำปลาเหรอครับ
ซื้อแต่ชูรสกับน้ำปลานี่แหละ
<laughs> ซื้อแค่นั้นเอง
ครับ
มีอะไรก็กินแค่นั้นเนาะ
ครับ
โอ้นี่ว่ะพื้นที่กี่ไร่เนาะคุณตาอยู่นี่
ที่อยู่4 ไร่ 2 งาน
4 ไร่ 2 งานมีปลูกอะไรบ้างมีปลูก
แต่ก่อนปลูกข้าวบางทุกวันมัน ปีนี้แรงเลยข้าวไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูก
ก็เลยปลูกหญ้าเลี้ยงวัว
โอ้ ข้าวก็ซื้อเขากิน
ครับ
โอ้ก็เลี้ยงวัวไปเนาะวัวนี่ราคาเป็นไงบ้างตา
วัวทุกวันราคาไม่ค่อยดี
เออ ก็ทำไปอย่างนั้น
ก็ไม่มีอาชีพไปก็ เสร็จจากทำนาก็เลี้ยงวัวไปอย่างนั้นแหละ
ครับผมอู้ดูบรรยากาศแบบทุ่งนาแบบธรรมชาติเนาะ อยู่ มาอยู่แบบนี้ก็ถือว่าดีเนาะตาเนาะ แล้วเลี้ยงหมูป่าด้วย
ก็ดี หมูป่าก็เลี้ยง
ครับเลี้ยงกี่ตัว
หมูป่าประมาณ20 ตัวมั่ง
ครับเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยเหรอ
เลี้ยงปล่อยธรรมชาติไม่ต้องไปให้อาหาร
อืม
มือเดียวก็ได้
ครับ
น้ำให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างมัน
<laughs> แบบบุฟเฟ่หากินแบบทุ่งนาเลย
ครับ ครับคลอดลูกคลอดอะไรมันคลอดเองอะไรเองหมดทับอะไรเองหม้ดไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
โอ้ โอ เลี้ยงหมูป่าเลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่าย
ครับ แล้ว หมูป่านี่เวลาเราปล่อยมันไม่ได้ไปกินข้าวกินอะไรเขาเหรอครับ
มันกินบ้างเลยแต่ ข้าวมันยาวแล้วมันไม่กินหรอก
โอ้มันก็กินแต่เล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับ
พอประทังชีวิตมันเนาะ
ให้กินบ้างประทังชีวิตแล้วบ้าง
ครับ โอ้นี่อยู่แบบนี้ก็มีความสุขเนาะไผ่เราก็ปลูกก็พอได้กิน
ช่วงนี้ไม่อยากกินแล้วแย่
<laughs> มันเยอะใช่ไหมครับ
ครับไผ่ก็ออกดอกออกหนอ
โอ้ ครับผมอืมนี่ครับก็ใครที่ คิดอยากจะอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะตาเนาะ
ครับ
ก็มีพื้นที่ก็ลองมาอยู่แบบนี้มีความสุขมันเย็นสบายดีนะตาเนาะ
มีความสุขครับ
โอ้เราวันวันหนึ่งเราก็อยู่แค่แบบนี้ ไม่ได้ไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเลยใช่ไหมนี่
ครับไม่เบียดเบียนใคร
ไม่เบียดเบียนใครก็ถือว่าถือศีลในตัวด้วยเนาะ
คือสิ่งในตัว
เออหนึ่งก็คือเราไม่รู้ทางโลกเท่าไหร่อยู่กับธรรมชาติเลยข่าวคราวก็ไม่ต้องไปสนใจชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย
มีบางตรวิทยุมีใส่ ใช้วิทยุดูโทรศัพท์ดู
อ๋อใช่ อ๋อใช้วิทยุดูอ๋อ
เพราะว่ามีไฟอยู่
อ๋อซื้อออนไลน์ไปด้วย
ครับ
อ๋อนึกว่าอยู่แบบ ธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับใครที่อยากมาเยี่ยมตานี่มาได้ไหมนี่
ได้
ครับติดต่อมาช่องทางไหนที่ไหนได้
ที่ไหนที่
บ้านโคกวัดเนาะ
บ้านโคกวัดนี่แหละ
ครับผมมาเยี่ยมมาเยือนได้มาลองมาดูหมูป่าว่าขอแบ่งหมูป่าไปลองเลี้ยงสักตัวสองตัวหรือมาลองใช้ชีวิตดูบรรยากาศ แบบ ทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างเงี้ยนะตาเนาะ
ครับครับ
ครับผมโอเคครับคุณตาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณตามากๆครับครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ